ตั้งแต่ออกนอกสถานีรถไฟมา เราสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าเราเป็นตัวประหลาด คือเราใส่หน้ากาก คนอื่นเขาไม่ใส่หน้ากากกันเลย
ไม่เห็นมีใครใส่เลย
เราถอดไหม ถอด <laughs> แปลกมากเลย อันนี้เป็นคลอง เขาเรียกว่าอะไรดีอะถ้าบ้านเราเราก็น่าจะเรียกว่าคลองนะ อยู่ตรงใกล้ๆกับ Zurich Hauptbahnhof อะ เขาว่ายน้ำกันเลยนะ ว่ายน้ำในคลองกลางเมืองเลยนะเนี่ย โอ้ เนี่ย Hauptbahnhof อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็เดินลากกระเป๋ามาเรื่อยๆ ตรงนี้ มีกระเป๋าของเรา น้ำเขียวๆนะ แต่เขาว่ายน้ำกันเลยอะ ไม่น่าเชื่อ
โยเกิร์ตข้นมากแถมยังงกไม่ยอมซื้อช้อนด้วย ไม่มีช้อนแถมนะต้องจ่ายตังค์เราก็ เลยต้อง
You have to pay.
you have to pay เท่าไหร่ไม่รู้แต่งกไว้ก่อน
ช้อน1 ฟรังทำไงอะ <laughs>
อาจจะศูนย์จุดเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ไม่มีเศษด้วยอ่ะ
ตรงนั้นเป็น Zurich Hauptbahnhof อันนั้นเป็น Landesmuseum ตรงนี้เป็นใจกลาง Zurich เลยนะเนี่ย เที่ยงครึ่งแล้ว รถไฟออกบ่ายโมง 5 นาที
นั่นแหละ3 ถึง 10
เราจะไป จาก Zurich ไป Lugano กัน
2 ชั่วโมง
แพลตฟอร์ม 10 ไปยังไงหวะ
รถไฟที่แพลตฟอร์ม 10มันก็ตรงกันในแอปนะ IC2
สุอาร์ต โก ดูเหรอ เบอร์ลินโซนาลูกาโน
เบลินโซนา ลูกาโน
อันนี้เป็นสถานีรถไฟกลางที่ Zurich เราก็รอที่แพลตฟอร์ม 10 แต่ว่ามันอีกตั้งครึ่งชั่วโมงเราจะมารอตรงนี้เหรอ
นั่นสิไปไหนดี
อันนี้คือแฟชั่นชุดนอนเหรอ
มีกระเป๋ายัด2 ใบก็ไม่ดีเวลา ขึ้นรถไฟนะเหนื่อย
มีกระเป๋า2 ใบ กระเป๋าลูกอีก2 ใบ
จะมีกระเป๋าลานอีก
กระเป๋าแม่อีก 2 ใบ <laughs> กระเป๋าหลานอีก2 ใบ
Zurich Hauptbahnhof แล้วก็จะขึ้นรถไฟไปลง Lugano ใช้เวลา2 ชั่วโมง
2เองเหรอ
รถไฟไม่ต้องต่อรถเลย เย่
2 ชั่วโมงเองเหรอ เห็นยังว่าไม่รู้อะไรเลย
เป็นความโลภมากที่เพิ่งมาวันแรกก็คิดจะไป Lugano ซึ่งอยู่ใต้สุดเลย แล้ว Zurich ไว้ค่อยเจอกันตอนท้ายของคลิป